พี่กุ้งจะไม่ค่อยชอบแต่งเครื่องแบบอย่างอื่น ยกเว้นเขาบังคับ ชอบแต่งชุดนี้ครับเพราะชุดนี้คือชุดที่น้องๆเสียชีวิต มีน้องๆคนหนึ่งขาขาด แขน ตาสองข้าง เห็นไหมครับ คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยเพื่อที่จะสดุดีเขา คือถ้าใครไม่มานั่ง ในตำแหน่งพี่เนี่ยไม่รู้666 คน บาดเจ็บ เสียชีวิต 18 ท่าน แม่ทัพต้องเยี่ยมทุกคน ผมไม่เหนื่อยเลยที่จะไปเยี่ยมพวกเขา เพราะสิ่งที่เขาเหนื่อยมากกว่าเราอีก แล้ววันนี้ทหารก็เป็นยังไง เขาพูดอยู่คำเดียวว่า พวกผมอยากได้ แผ่นดินคืน
กลางกระแสข่าวชายแดนที่ร้อนแรงและเสียงระเบิดที่ดังลั่นไม่เคยเตือนล่วงหน้า อาจารย์ปานเทพกลับกลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง เมื่อเจ้าตัวลุกขึ้นมาระดมทุนจากพี่น้องประชาชนทั่วสารทิศเพื่อจัดหาเครื่องต่อต้านโดรน หรือที่รู้จักกันในชื่อแอนตี้โดรนส่งตรงถึงมือทหารชายแดนไทย การเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การบริจาคแบบช่วยๆกันไป แต่เป็นการกระทำที่มีเดิมพันสูง เพราะในสนามรบยุคใหม่ โดรนไม่ได้เป็นเพียงของเล่นบินได้อีกต่อไป หากแต่กลายเป็นอาวุธที่ใช้สอดแนม ก่อกวน และทำลายล้างเป้าหมายสำคัญอย่างกองกำลังชายแดน หากไร้เครื่องมือก็คือการนั่งรอให้โดรนศัตรูบินเข้ามาโจมตีอย่างเลือดเย็น มันอาจจะมาพร้อมระเบิดเหมือนที่ไทยเคยทำกับพวกมันไว้ เพราะมีการแชร์คลิปออกมาของทหารกัมพูชา ขณะนี้กำลังเรียนรู้ในการควบคุมโดรนหย่อนระเบิด อาจารย์ปานเทพจึงมองว่าจะรอรัฐจัดซื้อแบบราชการ กว่าจะเห็นของจริงอาจกินเวลาเป็นแรมเดือน ซึ่งในโลกของสงครามไม่มีใครยื่นใบลาบอกให้ข้าศึกเลื่อนแผนการโจมตีออกไปก่อน รอเอกสารอนุมัติจากส่วนกลางก่อน คงไม่มีใครทำและก็คงทำไม่ได้ การตัดสินใจรวบรวมเงินจากประชาชน เพื่อสั่งผลิตและส่งมอบให้เร็วที่สุด จึงไม่ต่างจากการแข่งกับเวลา แข่งกับความเป็นตายของทหารนับพันที่ยืนหยัดอยู่แนวหน้า เบื้องหลังการระดมทุนนี้ไม่ได้สะท้อนแค่น้ำใจของประชาชนที่พร้อมยืนเคียงข้างกองทัพ แต่ยังสะท้อนความล้มเหลวของระบบจัดซื้อทางภาครัฐ ที่มักติดขัดด้วยกฎระเบียบล่าช้า ไม่สอดรับกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงฉับพลัน การที่ประชาชนต้องออกมาช่วยทหารป้องกันแผ่นดินเอง กลายเป็นคำถามใหญ่ที่แทงใจดำคนทั้งประเทศว่า งบประมาณกองทัพมหาศาลอยู่ที่ไหน ทำไมแนวหน้าไร้อาวุธที่ทันสมัยที่พอจะปกป้องชีวิตพวกเขา และนี่เองคือภาพสะท้อนที่ทำให้การกระทำของอาจารย์ปานเทพไม่ได้เป็นเพียงการช่วยเหลือ แต่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการท้าทายสถานะเดิมของการเมืองความมั่นคง และความรับผิดชอบของรัฐ แอนตี้โดรนคือเทคโนโลยีที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อสงครามชายแดนยุคใหม่ เพราะปัจจัยชี้เป็นชี้ตายอาจไม่ได้มาจากจำนวนกำลังพลหรือกระสุน แต่เป็นการรับมือกับเทคโนโลยีที่ศัตรูใช้ อาจารย์ปานเทพได้เผยเบื้องหลังสำคัญว่า การส่งมอบเครื่องต่อต้านโดรนที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่คำร้องขอ ไม่ใช่คำสั่งจากผู้บังคับบัญชา แต่เกิดจากความเต็มใจอย่างแท้จริง พลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาค2ผู้ยืนหยัดปกป้องผืนดินแนวหน้า ไม่เคยเอ่ยปากขอสิ่งใดจากประชาชนเลยแม้แต่น้อย หากแต่เป็นอาจารย์ปานเทพที่มองเห็นความจริงอันโหดร้าย ว่าทหารไทยที่ยืนอยู่แนวชายแดนกำลังเผชิญศึกยุคใหม่ที่มีอาวุธทันสมัย แต่กลับขาดเครื่องมือที่จำเป็น การช่วยเหลือครั้งนี้จึงไม่ใช่แก่การส่งมอบอุปกรณ์ แต่เป็นการส่งหัวใจ ความห่วงใย และความรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้สู้ลำพัง แอนตี้โดรนชุดแรกที่ถูกส่งไปถึงแนวรบเป็นเสมือนประกายแห่งความหวัง แต่ก็ไม่อาจหยุดเพียงเท่านี้ เพราะแม่ทัพภาค2เคยเอ่ยอย่างตรงไปตรงมาว่าต้องการให้ทหารมีเครื่องมือเช่นนี้นับร้อยชุด เพื่อปกป้องชีวิตน้องๆที่ยืนหยัดอยู่กลางสนาม ความต้องการนั้นไม่ใช่ความฟุ่มเฟือย หากแต่เป็นสิ่งที่ต้องมี หากชาติยังต้องเผชิญกับการรุกรานที่คาดเดาไม่ได้
Anti-drone นี่จำเป็นต้องซื้อเพิ่มอีกกี่ลำครับ
เราได้แจ้งไปแล้วครับ ก็มีเป็นยอดนั้นเราน่าจะหลักร้อยนะครับทีนี้เรา ประสานกับท่านอาจารย์ปานเทพอยู่ท่านอาจารย์ปานเทพก็ช่วย ในส่วนนั้นมา แล้วกองทัพบกก็จัดหาเพื่อใช้ในระยะยาวด้วย แล้วต่อไปนี้โดรนจะมีการใช้อย่างแพร่หลาย ไม่ใช่เฉพาะตามแนวชายแดนในภาวะปกติด้วยในพิธีที่สำคัญต่างๆ แล้วก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ ถ้าเราได้มาแล้วก็จะได้ใช้ไประยะยาว
อาจารย์ปานเทพจึงเดินหน้าหาทางช่วยเหลือเต็มกำลัง โดยไม่หันไปฝากความหวังไว้กับงบประมาณรัฐ เพราะในระบบราชการกว่ากงล้อเอกสารจะหมุน กว่าลายเซ็นจะถูกประทับกว่าของจริงจะถูกส่งถึงแนวหน้าอาจกินเวลาหลายเดือน และในสงครามไม่มีใครการันตีว่าเดือนหน้านี้จะยังไม่มีเสียงปืน หรือโดรนติดระเบิดบินข้ามเส้นพรมแดนมาอีก สิ่งที่อาจารย์ปานเทพยืนยันหนักแน่นคือ อยากให้ทหารไทยได้อาวุธทันสมัยก่อนที่แม่ทัพผู้กล้าจะเกษียณ เพราะทุกวันคือความเสี่ยง และทุกคืนคือเงื่อนไขที่ศัตรูอาจฉวยโอกาสก่อความวุ่นวาย ทหารบาดเจ็บ 666 นาย เสียชีวิต 18 นาย ในห้วงเวลาที่ผู้คนทั้งประเทศรับรู้เพียงเศษเสี้ยวของความจริง เสียงจากแนวชายแดนกลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง พลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาค2ผู้ยืนหยัดปกป้องผืนดินแนวหน้ากลั้นน้ำตาไม่อยู่ เมื่อเอ่ยปากเปิดเผยความจริงที่ไม่เคยถูกประกาศต่อสาธารณะในข้อมูลที่แท้จริง ท่านเผยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือถึงจำนวนผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บที่แท้จริง ทหารบาดเจ็บ 666 คน เสียชีวิต 18 นาย ตัวเลขเหล่านั้นไม่เคยปรากฏในรายงานทางการ ไม่เคยถูกขานในสภา และไม่เคยปรากฏเป็นหัวข้อข่าวใหญ่ในหน้าหนังสือพิมพ์ แต่คือความจริงที่ทิ่มแทงใจของทุกครอบครัว ที่มีลูกหลานสวมเครื่องแบบ ยืนหยัดอยู่แนวหน้าเพื่อแผ่นดิน แม่ทัพเล่าว่า ทุกครั้งที่ต้องไปเยี่ยมลูกน้องที่บาดเจ็บในโรงพยาบาล เขามักจะถูกถามด้วยสายตาที่เจ็บปวดว่า เราจะได้แผ่นดินคืนไหม และทุกครั้งที่เดินทางไปส่งร่างของทหารกล้ากลับบ้านเกิด เขารู้สึกเหมือนหัวใจถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงๆ และทั้ง 666 นายที่บาดเจ็บ แม่ทัพกล่าวด้วยเสียงสะอื้น อย่างลูกผู้ชายที่สูญเสียเพื่อนร่วมรบว่า ผมไปเยี่ยมทุกคน ไม่เคยบอกว่าเหนื่อย เพราะน้องๆเหนื่อยกว่าผม ถ้อยคำนั้นมันบอกอะไรเรามากนัก จะมีสักกี่คนในประเทศนี้ที่มีเลือดรักชาติรักแผ่นดิน รักเพื่อนร่วมอาชีพรักลูกน้อง ต้องบอกว่าหาได้ยากจริงๆ
666 คน บาดเจ็บ พวกเราเคยทราบตัวเลขนี้ไหมครับ ไม่รู้ เสียชีวิต 18 ท่าน แม่ทัพต้องเยี่ยมทุกคน ผมไม่เหนื่อยเลยที่จะ ไปเยี่ยมพวกเขา เพราะสิ่งที่เขาเหนื่อย มากกว่าเราอีก เขาพูดอยู่คำเดียวว่า พวกผมอยากได้ แผ่นดินคืน
และความจริงที่ท่านเปิดเผยไม่ได้เป็นเพียงตัวเลข แต่เป็นภาพสะท้อนของเลือดเนื้อและชีวิตจริง เป็นการตอกย้ำว่าความสูญเสียเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วกำลังเกิดขึ้น และอาจจะยังเกิดขึ้นต่อไป หากเรายังไม่ตื่นจากความเพิกเฉย ทุกครั้งที่ผู้คนเห็นพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาค2ก้าวบอกมาปรากฏตัวต่อสาธารณะ สิ่งแรกที่สะดุดตาไม่ใช่ยศตำแหน่งหรือคำพูดอันเคร่งขรึม แต่คือชุดทหารลายพรางที่ท่านสวมใส่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในสนามรบหรือเวทีประชุม ไม่ว่าจะเดินเยี่ยมชาวบ้านหรือยืนให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมแม่ทัพถึงเลือกใส่เพียงเครื่องแบบนี้ ไม่เปลี่ยนเป็นชุดพิธีการหรูหรา หรือเครื่องแต่งกายเรียบง่ายแบบพลเรือนคำตอบนั้นไม่ได้อยู่ที่ผืนผ้า หากแต่อยู่ในหัวใจ แม่ทัพเอ่ยด้วยเสียงหนักแน่นว่า เลือดที่หลั่งรินของทหารกล้าคือสีธงชาติ และทุกครั้งที่เขาสวมชุดลายพราง นั่นไม่ใช่เพียงการแต่งกาย แต่เป็นการสดุดีต่อดวงวิญญาณผู้เสียสละที่ล้มลงเพื่อแผ่นดินไทย ลายพรางที่ติดตัวท่านไม่ต่างจากเกราะแห่งศรัทธา เตือนใจให้จำว่าเบื้องหลังตำแหน่งแม่ทัพมิใช่อำนาจหรือเกียรติยศ แต่คือภาระรับผิดชอบต่อชีวิตของลูกน้องที่ยังคงยืนหยัดอยู่แนวหน้า และวิญญาณของผู้ที่กลับมาเพียงในโลงธงชาติ
พี่กุ้งจะไม่ค่อยชอบแต่งเครื่องแบบอย่างอื่น ยกเว้นเขาบังคับ ชอบแต่งชุดนี้ครับ เพราะ ชุดนี้คือ ชุดที่น้องๆเสียชีวิต มีน้องๆคนหนึ่ง ขาขาด แขน ตาสองข้าง เห็นไหมครับ คือสิ่งเหล่านี้เนี่ย เพื่อที่จะ สดุดีเขา คือถ้าใครไม่มานั่ง ในตำแหน่งพี่เนี่ยไม่รู้
ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆของโรงพยาบาลทหารเสียงเครื่องช่วยหายใจยังคงดังท่ามกลางความเงียบอันกดดันพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคสองหรือที่ลูกน้องเรียกขานอย่างอบอุ่นว่าพี่กุ้งก้มลงฟังเสียงพร่าจากปากของน้องทหารที่นอนอยู่บนเตียงด้วยร่างกายอันบอบช้ำคำพูดสั้นๆที่เปล่งออกมาด้วยแรงเฮือกสุดท้ายกลับกลายเป็นประโยคที่สั่นสะเทือนหัวใจแม่ทัพผู้กล้า พวกผมอยากได้แผ่นดินคืนตายก็ไม่เป็นไรถ้อยคำนี้ไม่ใช่เพียงความปรารถนาของคนบาดเจ็บแต่เป็นเสียงสะท้อนของวิญญาณนักรบที่พร้อมยอมสละชีวิตเพื่อธงชาติไทยความหมายของคำว่าชาติสำหรับพวกเขาจึงไม่ใช่เพียงเส้นแบ่งบนแผนที่แต่คือบ้านเกิดเมืองนอนและเลือดเนื้อของบรรพบุรุษ ในห้วงเวลาที่กรุงเทพสั่นสะเทือนด้วยเกมการเมืองแย่งชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีราวกับเป็นสมบัติส่วนตัวเสียงโต้เถียงในสภาดังแข่งกับเสียงปราศัยแต่กลับแผ่วเบาเมื่อเทียบกับเสียงปืนและระเบิดที่ยังคงดังก้องบนแนวชายแดนตะวันออก รัฐบาลกำลังหมกมุ่นกับการจัดตั้งขั้วอำนาจใครจะขึ้นใครจะตกลงจากเก้าอี้ แต่ตรงข้ามกับความวุ่นวายในเวทีการเมือง ชายแดนกลับปรากฏภาพที่งดงามและยิ่งใหญ่ที่สุดประชาชนและทหารร่วมแรงร่วมใจระดมทุนเพื่อรักษาผืนดินไทยเอาไว้อาจารย์ปานเทพและมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินระดมทุนส่งอาวุธให้แนวหน้าทหารกล้าสละเลือดและชีวิตโดยไม่เรียกร้องสิ่งใดตอบแทนขณะที่แม่ทัพภาคสองยืนหยัดเคียงข้างลูกน้องในทุกลมหายใจ เรื่องราวเหล่านี้สะท้อนว่าการปกป้องชาติไม่เคยขึ้นอยู่กับใครนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีแต่ขึ้นอยู่กับหัวใจที่เต้นพร้อมกันของประชาชนและทหารและนี่คือความจริงอันน่าเจ็บปวดขณะที่นักการเมืองกำลังวุ่นวายกับตำแหน่งทหารและประชาชนกลับกำลังร่วมมือกันเพื่อรักษาธงชาติไทยให้โบกสะบัดและเพื่อทวงคืนแผ่นดินไทยที่เป็นของเราทุกคน
เขาพูดอยู่คำเดียวว่า พวกผมอยากได้ อยากได้แผ่นดินคืน อยากได้แผ่นดินคืน อยากได้แผ่นดินคืน